การกลับมาอีกครั้งของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี หญิงผู้ภักดีจากเยอรมนีในพระราชพิธี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ช่องบุญนำพาชะตารุ่งเรือง ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆ แห่งแสงสว่าง ที่เราตั้งใจสร้างขึ้น เพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับทุกดวงใจ เพราะเราเชื่อว่าเมื่อเราสร้างบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ชะตาชีวิตก็จะค่อยๆผลิบาน และรุ่งเรืองขึ้น ในช่องนี้ทุกท่านจะได้พบกับเนื้อหาธรรมะที่เข้าใจง่าย ฟังและสบายใจ และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ทั้งข้อคิดจากพระธรรมคำสอน บทสวดมนต์เสริมสิริมงคล เคล็ดลับการทำบุญเสริมดวง เสริมโชคลาภ รวมถึงเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยยกระดับพลังใจ ให้เราได้กลับมารู้จักความสุขที่แท้จริงจากภายใน ไม่ว่าคุณจะกำลังมองหาทางออกในชีวิต ต้องการแรงบันดาลใจ หรือแค่อยากพักใจจากโลกที่วุ่นวาย ที่นี่คือที่พักใจที่เต็มไปด้วยความสงบ ความอิ่มบุญ และความหวังใหม่ในทุกวัน ขอให้ทุกการรับฟังในช่องนี้ เป็นเสมือนการจุดแสงบุญเล็กๆ ในหัวใจของเรา ที่จะค่อยๆส่องนำทางให้ชีวิตของทุกคน รุ่งเรือง มั่นคง และเฮงตัง อย่างมีธรรมะ ขอให้บุญนำทาง ให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความสำเร็จ และชะตาชีวิตที่งดงามเสมอค่ะ สำหรับวันนี้นั้น ในโลกของราชสำนักไทย ที่ทุกก้าวทุกถ้อยคำ ล้วนเต็มไปด้วยความหมายและระเบียบแบบแผน มีหญิงคนหนึ่งที่ชื่อของเธอ ยังคงอยู่ในความทรงจำของประชาชนไทยเสมอมา เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี หญิงผู้เปี่ยมด้วยความภักดี อ่อนโยน และมีบทบาทเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ในช่วงช่วงเวลาหนึ่ง เธอเคยปรากฏตัวในพระราชพิธีสำคัญมากมาย ก่อนจะค่อยๆห่างหายจากสายตาสาธารณชนไปอย่างเงียบงัน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ก็อยากจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่า เรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ หากในคลิปมีการใช้คำพูด หรือเรียกยศถาบรรดาศักดิ์ของพระองค์แต่ละท่านไม่ถูกต้อง ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ หลายคนสงสัย หลายคนคิดถึง และหลายคนภาวนา อยากเห็นเธอกลับมาอีกครั้ง เพราะชื่อของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ไม่ได้เป็นเพียงชื่อของหญิงในราชสำนัก แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดี ที่ถูกจารึกไว้ในหัวใจของผู้คน และแล้วในวันที่ไม่มีใครคาดคิด ภาพของเธอก็กลับมาปรากฏอีกครั้ง ในพระราชพิธีสำคัญของแผ่นดิน ท่ามกลางบรรยากาศที่สงบ แต่เปี่ยมไปด้วยพลังทางใจ ในชุดไทยเต็มยศอันสง่างาม เธอทรงยืนอยู่ในแถวข้าราชบริพารฝ่ายใน พระอิริยาบถของเธอ สงบสำรวม และแฝงด้วยรอยยิ้มบางเบา
รอยยิ้มที่ประชาชนจำนวนมากบอกว่าช่างอ่อนโยนและเปี่ยมด้วยศรัทธา เป็นการกลับมาที่งดงามเงียบงัน แต่ทรงพลังอย่างยิ่ง การปรากฏตัวของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ในพระราชพิธีครั้งนี้ จึงกลายเป็นจุดสนใจ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะไม่เพียงสะท้อนถึงการฟื้นบทบาทของหญิงผู้จงรักภักดี แต่ยังเป็นภาพแห่งความมั่นคง และความสง่างามของสถาบัน ที่ยังคงยืนหยัดเหนือกาลเวลา หลายปีที่ผ่านมา พระองค์ทรงปฏิบัติภารกิจในต่างประเทศ โดยเฉพาะที่เยอรมนี ในฐานะที่เป็นผู้ถวายงานใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ และเมื่อมีพระราชพิธีสำคัญของพระพันปีหลวงในไตรประเทศ ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความโศกเศร้าให้แก่ปวงประชา พระองค์ก็ทรงกลับมาร่วมงานด้วยภาวรกายที่สง่างามเช่นเดิม นั่นคือภาพที่สร้างความปลาบปลื้มแก่ประชาชนไทยทั่วทั้งแผ่นดิน ในบรรยากาศของงานพระราชพิธีนั้น ทุกสายตาต่างจับจ้องเธอยืนอย่างสงบ สวมฉลองพระองค์สีดำอันสุภาพ แต่กลับเปล่งรัศมีแห่งความงดงามแบบไทย เป็นภาพที่หลายคนกล่าวว่า ดูราวกับภาพจากอดีตการของสตรีฝ่ายในผู้ภักดีต่อแผ่นดิน สำหรับผู้ที่ติดตามราชสำนักมาอย่างยาวนาน ต่างทราบดีว่า เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไม่ได้เป็นเพียงบุคคลธรรมดา แต่เป็นผู้ที่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยในด้านความสามารถ การวางตัว และความจงรักภักดีอย่างลึกซึ้ง เธอเคยร่วมถวายงานในหลายภารกิจ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และยังมีพื้นฐานด้านการทหาร การบิน และการถวายงานพิธีการต่างๆ ในระดับสูง เมื่อเธอปรากฏตัวอีกครั้งในพระราชพิธีสำคัญของประเทศไทย ประชาชนจำนวนมากต่างรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เพียงการกลับมา แต่คือการยืนยันถึงความผูกพันอันไม่เคยเสื่อมคลาย เพราะแม้เธอจะใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเป็นเวลานาน โดยเฉพาะในเยอรมนี แต่ความภักดีของเธอต่อสถาบัน และแผ่นดินไทยนั้นไม่เคยลดลงแม้แต่น้อยเลย ภาพของเจ้าคุณพระสินีนาถยืนสงบในแถวพระราชพิธี คือภาพที่สะท้อนถึงความอ่อนน้อม ความละเอียด และความจงรักภักดีในหัวใจ ไม่ว่าจะอยู่ณแผ่นดินใด เธอยังคงหญิงผู้ภักดีต่อแผ่นดินไทย และในครั้งนี้ การกลับมาของเธอในงานพระราชพิธีสำคัญ จึงเสมือนการตอบคำถามของประชาชนทั้งประเทศว่า เธอยังอยู่ เธอยังรับใช้ และเธอยังคงจงรักภักดีเหมือนเดิม หลังจากพระราชพิธีในประเทศไทยสิ้นสุดลง มีรายงานว่าเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี จะเสด็จกลับไปยังประเทศเยอรมนีอีกครั้ง เพื่อปฏิบัติภารกิจตามเดิมในต่างแดน ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แม้จะอยู่ไกลจากมาตุภูมิ แต่เธอยังคงทำหน้าที่ของตนอย่างเต็มพระทัย เป็นตัวแทนของความภักดีที่ข้ามพรมแดนเป็นสตรีผู้สงบอ่อนโยน แต่เปี่ยมด้วยความเข้มแข็งจากภายใน หลายคนกล่าวว่า เธอคือหญิงผู้มีชะตาที่ไม่ธรรมดา เพราะชีวิตของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เต็มไปด้วยบทเรียนของการอดทน เงียบงันและรอคอย แต่สุดท้ายความจงรักภักดีของเธอ คือสิ่งที่พาเธอกลับมาปรากฏอย่างสง่างามในแผ่นดินเกิดอีกครั้ง ในโลกออนไลน์ของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีในพระราชพิธี ถูกส่งต่อไปอย่างกว้างขวาง ประชาชนจำนวนมากต่างแสดงความปลื้มปีติ บางคนถึงกับน้ำตาคลอเมื่อได้เห็นเธออีกครั้ง และต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พระองค์ยังคงงดงามและสง่างามไม่เปลี่ยน ในเชิงสัญลักษณ์ การกลับมาของพระองค์ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนตัว แต่คือการแสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องของสถาบัน ที่ยังคงยืนหยัดด้วยความสงบ แม้โลกจะหมุนไปเพียงใด เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี อาจจะไม่ใช่ผู้ที่ออกสื่อบ่อย แต่การปรากฏตัวครั้งนี้ของพระองค์ กลับมีพลังมากกว่าคำพูดนับพัน เพราะเป็นการสื่อสารด้วยความสงบและความเคารพ และเมื่อภารกิจในประเทศไทยสิ้นสุดลง ก็จะเดินทางกลับไปยังประเทศเยอรมนีอีกครั้ง เพื่อทำหน้าที่ในฐานะข้าราชบริพารฝ่ายใน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากเบื้องบนต่อไป แม้อยู่ห่างไกล แต่ยังคงเป็นดวงใจที่ผูกพันกับแผ่นดินไทยไม่เสื่อมคลาย การกลับมาครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนสะพานแห่งความภักดี เชื่อมโยงระหว่างสยามกับยุโรป ระหว่างแผ่นดินไทยกับใจของประชาชน และเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับปัจจุบันอย่างงดงาม บางครั้งการหายไปของใครคนหนึ่ง ไม่ได้หมายถึงการสิ้นสุดของบทบาท แต่เป็นเพียงการเว้นวรรคเพื่อให้กลับมาด้วยความงดงามกว่าเดิม เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี คือภาพสะท้อนของหญิงผู้มีหัวใจมั่นคง หญิงที่ยังคงยืนหยัดอยู่เคียงข้างเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความจงรักภักดี ความอ่อนน้อม และศรัทธาอันแน่วแน่ แม้วันนี้เธอจะกลับไปปฏิบัติหน้าที่ณดินแดนเยอรมนีอีกครั้ง แต่ความรู้สึกของคนไทยยังคงเหมือนเดิม เพราะไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใดบนโลกนี้ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ก็ยังคงอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทยตลอดไป หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ เพื่อพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนทัศนคติ แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลยค่ะ หรือถ้าอยากให้ทางช่องมาเล่าเรื่องราวของใคร ก็สามารถแนะนำได้เช่นกันค่ะ